สวัสดีครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสโมสร liverpool เนี่ย ถ้าเราติดตามทีม liverpool เนี่ย มายาวนาน มิติต่างๆที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยนะครับความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดแล้วก็เป็นนวัตกรรมในวงการฟุตบอล ที่เราเห็นได้ชัด จากการสร้างสรรค์ของสโมสร liverpool เนี่ยนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือการเข้าสู่ตลาดการเข้าและออกจากตลาดของสโมสร liverpool นะครับ งาน ที่ทำหน้าที่ ในการเข้าไปสเกลนักเตะ จากนั้นก็ทำการตามเก็บข้อมูลนะครับ จนกระทั่งมีตัวเลือกที่คัดเฟ้นมาแล้วแล้วก็มานำเสนอ ให้กับสตาฟโค้ชที่ใช้งานโดยเฉพาะเจอร์เกนคล็อปนะครับให้เจอร์เกนคล็อปตัดสินใจโดยเก็บข้อมูลในทุกมิติจริงๆนะครับ และ คนคนนั้นที่ได้สร้างมิติสร้างสีสันในวงการฟุตบอลเนี่ยนะครับ เมื่อถึงวันที่หนึ่งกรกฎาคม ก็ จะพ้นสภาพในการฟุตบอลของสโมสร liverpool แล้วนั่นคือไมเคิ่ล เอ็ดเวิร์ดนะครับ ไมเคิ่ล เอ็ดเวิร์ดนะครับ เป็นสตาฟของท็อตแนมฮอตสเปอร์ก่อนนะครับแล้ว แดเนียล โคมอรี ซึ่งเป็น ซี อี โอ คนเก่าของ liverpool นะครับ ได้ทำการไปดึงตัวมาจาก สโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ แต่ตอนอยู่ท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยนะครับ ยังไม่สร้างเรื่องราวต่างๆนี่ที่มันให้เป็นที่เล่าขานได้มากมายขนาดนั้นนะครับ สมัยนั้นเนี่ยนะครับจอห์นฮิกกับจอร์จยิลเลตเนี่ยนะครับ ยังจะถูกเทคโอเวอร์สโมสรไปแล้วนะครับ โกมอลลี่เนี่ย ก็เข้าไปทาบทามเอา ไมเคิ่ล เอ็ดเวิร์ดนะครับหรือเอ็ดของเราเนี่ยแหละนะครับ มาแล้วก็ตอนแรกๆเนี่ยนะครับก็ มาเป็นหนึ่งในสตาฟ ของทีมวิเคราะห์นะครับเป็นหัวหน้าแผนกของทีมวิเคราะห์ แล้วก็อยู่ใน ที ซี Transfer Committee นะครับชื่อจริงๆของ ที ซี หรือแปลเป็นภาษาไทยว่าคณะกรรมการซื้อขายนะครับ และจากนั้นก็ ขยับมาเป็น Technical Director นะครับเป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิค นะครับตอนนั้นเนี่ย ระดับมันยังไม่สูงขนาดนี้แล้วจนกระทั่งมาเป็น Sporting Director อันนี้คือตำแหน่งสูงสุดแล้วนะครับผู้อำนวยการ และก็ทำหน้าที่ตรงนี้นะครับมายาวนานจนกระทั่ง ใน ช่วง ประมาณสักปีต้นก่อนเปิดซีซั่นนี้นะครับก็ ประกาศตัวว่าจะขอพักนะครับ อาจจะมี สโมสรที่มาทาบทามเจ้าตัวไว้ก็ได้นะครับแล้วก็ จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ผมไปเช็คข้อมูลก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยผมเลยไม่แน่ใจว่าข้อมูลก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวเคยเล่นฟุตบอลมาก่อนหรือเปล่านะครับ เพราะพอไปดูแล้วเนี่ยอืมรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยมันดูไม่ค่อยสอดคล้องเท่าไหร่ก็เลยไอ้ข้อมูลตรงนั้นเนี่ยไม่แน่ใจนะครับไปดูจากวิกิพีเดียภาคภาษาอังกฤษนะครับไม่แน่ใจก็เลยไม่เอาเด็กกว่านะครับ คำจำกัดความสำหรับไมเคิล เอ็ดเวิร์ดเนี่ย ใช้คำเดียวเลยก็คือ ตาแหลม แล้วก็ เขี้ยวทั้ง การซื้อและการขายนะครับนี่คือ ไมเคิล เอ็ดเวิร์ดนะครับผลงานของไมเคิล เอ็ดเวิร์ดเนี่ยเยอะ นะครับ ฟิลิปเป้ โคตินโยนะครับเตะร่างเล็ก ติ๋มติ๋มไม่ค่อยพูดเนี่ย มาจากทีมอินเตอร์มิลานในราคาแค่แปดล้านนะครับ ในจังหวะเดียวกันเนี่ยก็ได้นายเดนิส สเตอร์ริดจ์นะครับ ศูนย์หน้าลำเต้ยของเราเนี่ยนะครับเข้ามาในช่วงเวลาใกล้เคียงกันราคาพอๆกันประมาณแปดล้านเท่ากันนะครับ แต่ตอนปล่อยคูตินโญ่ไป ปล่อยไปในราคาถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านปอนด์แล้วก็เม็ดเงินตรงนั้นเลยนะครับที่มาอัปเกรดสโมสร liverpool เนี่ย จน ขึ้นมาคว้า trophy ทั้ง ใน รายการ ยู ซี แอล พรีเมียร์ลีก ใน ซูเปอร์คัพ คลับเวิลด์คัพ คาราบาวคัพ เอฟ เอ คัพ ได้มาทุก trophy เรียบร้อยนะครับ ในสมัยคล็อปเนี่ยนะครับ การทำงานของไมเคิล เอ็ดเวิร์ดเนี่ยหายห่วงจริงครับซาดิโอมาเน่เนี่ยก็เป็นฝีมือ ของไมเคิล เอ็ดเวิร์ดนะครับ ที่ ซาดิโอมาเน่เนี่ยกำลังแต่งตัวจะไป อันนี้แล้วจะไปสวมยูนิฟอร์มของแมนยูแล้วนะครับ เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยโทรไปจีบนะครับไปแฮกมาเลยนะครับ หิ้วมาเลยจากที่ มุ่งมาจากเซาท์แฮมป์ตันมานะครับจะมาแวะที่เมือง แมนเชสเตอร์ก่อนปรากฏว่าก็เลยเตลิดมาที่ เมือง liverpool นะครับมาสวมยูนิฟอร์ม liverpool แล้วตอนนี้ก็ ย้ายไปอยู่ไบเยิร์นมิวนิกแล้วแล้วก็เงินที่ซื้อซาดิโอมาเน่เนี่ยนะครับก็ไม่ได้สูงมากนะครับ เบ็ดเสร็จก็คือซื้อและขายซาดิโอมาเน่เนี่ย liverpool เนี่ยนะครับ เสียหายไปไม่เกินหนึ่งล้านยูโรนะครับก็คือราคาเนี่ยนะครับแตกต่างกันแต่ ซาดิโอมาเน่เนี่ยอยู่กับ liverpool เสมือนหนึ่งว่า อ้อยที่ถูกคั้นความหวาน ส่วนใหญ่มา จนเกือบหมดแล้วนะครับเหลือช่วงปลายอีกสามซีซั่น ให้กับพี่เสือไปใช้นะครับ เฉลี่ยซีซั่นละสิบล้านปอนด์ นะครับ นี่คือ คุณภาพการซื้อขายของไมเคิล เอ็ดเวิร์ด โมเมดซาร่าก็ใช่นะครับ ซื้อรวม add-on เบ็ดเสร็จเนี่ยนะครับแต่แต่ประมาณแต่แต่สี่สิบล้านแต่ดูผลงานของโมเมดซาร่าเนี่ย ที่มาสร้างไว้กับ liverpool นะครับสร้างสถิติ ยิงในซีซั่นเดียว สี่สิบสี่ ประตูนะครับยิงใน ยู ซี แอล สิบ ลูกนะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ย สร้างสถิติสูงสุดนะครับ เป็นเจ้าของสถิติปัจจุบันนี้อยู่ที่ สามสิบสอง ลูกนะครับ คว้า โกลเด้นบูท แล้วดูเหมือนจะได้รองเท้าทองคำยุโรปด้วย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ฟิมิโน่นี่ก็เป็นฝีมือไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนะครับฟาบินโญ่ใช่ เจ้าร็อบโบ ได้มาในราคาแปดล้านนะครับ ซื้อมาจากเฮาซิตี้ฟาบิโยซื้อมาจากโมนาโกนะครับโมมาจาก โรม่านะครับ มาเน่มาจากเซาท์แฮมป์ตันนะครับเจ้าบ๊อบบี้เนี่ยมาจากเยอรมันนะครับเดี๋ยวดีลที่ ราคาแรงจริงๆเลยนะครับราคาสูงนะครับก็ก็คือ พี่ยักษ์ของเราฟานไดฟ์ อาริซงแล้วก็ดาวินนูนเยสนะครับเป็น ดีลที่ราคาแรงนะครับแต่ว่า ทั้งสองตัวเนี่ยที่ราคาแรงๆเนี่ยบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับ ฟานไดฟ์นี่เจ็ดสิบห้าล้านจริงๆเนี่ยมันตกลงกันได้เลยที่หกสิบล้าน แต่บังเอิญไอ้กระบวนการเจาะแจ๊กที่เข้าไป กิ๊กกับฟานไดฟ์เนี่ยนะครับ มันโฉงฉางไปหน่อย มันก็เลย เรื่องราวเนี่ยมันไปไปถึงหูของ อทางฝ่ายผู้บริหารของทางเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็เลยออกมาโวยวาย liverpool ก็เลยต้องกลับลำแล้วก็แก้เกมไปนะครับแล้วก็ค่อยกลับเข้าไปใหม่แล้วก็ยอมจ่ายค่าหงุดหงิดไปอีกสิบห้าล้านนะครับ ก็เลยต้องจ่ายแพงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับอาริซงเนี่ยก็ เป็นสถิติผู้รักษาประตูค่าตัวแพงที่สุดจริงๆเนี่ยค่าตัวอาริซงเนี่ย ผมคิดว่าก็คงเป็นการที่ โรม่าเนี่ยหงุดหงิดที่เสียนักเตะที่ดีขนาดนี้อย่างโมเมดซาร่าเนี่ยนะครับให้กับ liverpool เนี่ยนะครับ พอ liverpool เนี่ยไปจีบอาริซงมาเนี่ยก็เลยว่าต้องไปชดเชยค่าตัวของซาร่าไปด้วยนะครับถ้าถัวเฉลี่ยเนี่ยซาร่าค่าตัวห้าสิบล้าน อาริซงค่าตัวประมาณสักห้าสิบล้านเนี่ยผมว่ามันคงประมาณนี้แหละนะครับ ดาวินนูนเยสเนี่ยนะครับต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งครับถ้าได้ add-on ครบก็ แปดสิบห้าจุดหนึ่ง ล้านก็ทำลายสถิติฟานไดฟ์ ได้แน่นอนนะครับ เฮฟวี่เลียสเนี่ยก็ ไปฉกมาตอนนั้นเนื้อหอมมากนะครับ ทีม เรอัลมาดริดเนี่ยก็สนใจนะครับ แล้วแหม พาไปเยี่ยมชมสโมสรด้วยนะครับแต่ปรากฏว่าเฮฟวี่เลียสนะครับ ก็ ตอบกลับ กรณีที่ เจ้าตัวเนี่ยนะครับปฏิเสธเรอัลมาดริดเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือจากนัดชิง ยู ซี แอล เจ้าตัวไปดูด้วยนะครับเฮฟวี่เลียสเนี่ยนะครับ แล้วก็เห็นลามอสเนี่ยนะครับใช้วิชามาหักแขนซาร่า ช่วงประมาณสักนาทีที่สามสิบนะครับ ซาร่าเจ็บแล้วก็ต้อง น้ำตาร่วงเดินออกจากสนามมานะครับ นั่นเนี่ยเป็นเหตุผลที่ Heavy Risk นะครับ ปฏิเสธเรอัลมาดริดครับจริงๆก็เจ้าตัวตั้งใจอยู่แล้วที่จะมาอยู่ liverpool นะครับ ก็ดูว่าซีซั่นที่จะถึงนี้นะครับ เราจะเห็นฟอร์มมากกว่านี้นะครับ ก็ได้มาจากฟูลแลมนะครับโจโกเมสเนี่ยได้มาจากเซาท์แฮมป์ตัน สามจุดห้า ล้านเท่านั้นเอง เฮวิเลสเนี่ยได้มาตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ถึงสิบล้านนะครับจอร์มาติบได้มาฟรีจากเชอร์เก้นะครับ แต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยนะครับ ดูชื่อเนี่ย บอกได้เลยว่าไม่มีอะไรสงสัยนะครับ คูตินโญ่เนี่ยนะครับอย่างคุ้มเลยนะครับซื้อมาแปดล้านนะขายไปหนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านนะครับ ทีนี้วิธีการทำงานของ ไมเคิ่ล เอ็ดเวิร์ดนะครับก็คือใช้การวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ Data Analysis นะครับทำการวิเคราะห์เท่านั้นไม่พอนะครับก็เตรียมกลยุทธ์ที่จะเข้าไปทาบทามแล้วก็มีตัวเลือกนะครับ option ต่างๆเผื่อไว้เลยว่าถ้าไม่ได้ตัวนี้จะเอาตัวไหนต่อนะครับสำหรับตัวเลือกหลักตัวเลือกรองเนี่ยไว้ชัดเจนมาก ไม่ได้ตัวเลือกหลักเพราะตัวเลือกหลักปฏิเสธที่จะไม่มาเหลือเอ่อเงื่อนไขต่างๆเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับแนวทางของเรานะครับราคาค่าเหนื่อยผลประโยชน์ต่างๆนะครับแล้ววิธีการที่เข้าไปทาบทามขั้นตอนต่างๆเนี่ยในการทำงานเนี่ยไมเคิ่ล เอ็ดเวิร์ดเนี่ยนะครับคือตัวหลักที่ดำเนินการนะครับเพราะฉะนั้นนอกจากวิเคราะห์ความสามารถแล้วเนี่ยก็ต้องมาดูด้วยว่า liverpool เนี่ยต้องจำเป็นต้องใช้นักเตะในตำแหน่งนั้นหรือเปล่า กรณีดาวรุ่งเนี่ยนะอาจจะไม่ไม่พูดถึงนะเพราะว่าดาวรุ่งเนี่ยจะเป็นการลงทุนในอนาคตนะครับซึ่งนักเตะเนี่ยถ้ามาอยู่กับ liverpool นานพอเนี่ยก็จะได้มีเวลาปรับตัวแล้วก็ค่อยๆผลักดันตัวเองขึ้นมาเพื่อจะมาเติมเต็มในชุดใหญ่นะครับแต่สำหรับนักเตะที่จะมาเป็นตัวหลักเลยนะครับก็วิเคราะห์แล้วก็ดูความเหมาะสมนะครับดูเสร็จก็จะแต่ละตำแหน่งเนี่ยนะครับที่ดูที่จะเอานะครับพอดูเสร็จปั๊บก็จะมีตัวเลือกที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่จากนั้นก็มาคำนวณเม็ดเงินความคุ้มค่าแล้วก็วิธีการว่าจะทำยังไงนะครับทำแบบไหนก็ได้เพื่อให้องค์กรเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับนี่คือวิธีการเข้าไปในภาคของการซื้อนะครับแต่ในภาคของการซื้อในที่มีน่าประทับใจเนี่ยนะครับกรณีที่น่าสนใจเลยนะครับเอายกมาสักสองกรณีแล้วกันในบิกิต้านะครับที่เราไป pre-order มาจากอาแบไลซิกนะครับตอนนั้นเนี่ยนะครับมันจะมี release clause ในเยอรมันเนี่ยเขาจะมีการระบุนะครับก็คือค่าฉีกสัญญา release clause เนี่ยนะครับก็อยู่ที่ระหว่าง ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ล้านปอนด์นะครับตอนนั้นเนี่ยมันเป็นราคาที่ liverpool เนี่ยไม่อยากจ่ายแต่ว่าต่อรองไม่ได้ไลป์ซิกไม่ยอม ไมเคิ่ล เอ็ดเวิร์ดก็เลยใช้วิธีการเจรจาว่าโอเค เอางี้แล้วกันนะครับ liverpool เนี่ย ขอทำข้อตกลงไว้ก่อนนะครับ แล้วจะปล่อยนักเตะให้อยู่กับสโมสร อาร์ บี ไลป์ซิกต่อ อีกหนึ่งซีซั่นนะครับ โดยต่อรองเงื่อนไขว่า ถ้าปล่อยให้ไลป์ซิกยืมแล้ว ไลป์ซิกเนี่ย ทำผลงาน ถ้าถึงระดับ ยู ซี แอล liverpool เนี่ยจะยอมจ่ายที่ห้าสิบเก้าล้าน นะครับ แต่ถ้าไม่ได้โควต้า ยู ซี แอล อันดับที่จะเล่นในยูโรป้า นะครับ ก็จะจ่ายลดลงมาเหลือ ห้าสิบสองจุดเจ็ดห้า ล้าน นะครับ ถ้าจบต่ำกว่าที่หก ไม่ติดโควต้า ในยูโรป้าเนี่ยนะครับ liverpool จะจ่ายแค่สี่สิบแปดล้าน ปรากฏว่าไลป์ซิกเนี่ยได้โควต้า ยูโรป้านะครับจบที่หก liverpool ก็เลยจ่าย ค่าตัวแทนที่จะจ่ายประมาณสักห้าสิบเก้าล้าน หรือหกสิบล้าน ถ้าเอาตอนนั้นเลยเนี่ยนะครับไม่ต่อรองเลยเนี่ยนะครับต้องจ่ายประมาณหกสิบล้านนะครับ ลงมาเหลือจ่ายแค่ ห้าสิบสองจุดเจ็ดห้า save ไปประมาณเจ็ดล้านปอนด์ นี่คือความเจ๋งนะครับมาดูอีกกรณีหนึ่งนะครับที่กรณีของติโมแวร์เนอร์ อันนี้ก็เป็นไลป์ซิกเหมือนกัน liverpool เนี่ยนะครับ scout มาจนมั่นใจแล้วว่าเอาแน่ก็เลยตามเลยนะครับเข้าไป แล้วก็ ยังไงก็ตาม ต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาอย่างเดียวได้ liverpool เนี่ยก็เพิ่งคว้าแชมป์มาได้นะครับแล้วก็คว้าแชมป์ พรีเมียร์ลีกด้วย ยู ซี แอล ด้วยนะครับ เงินเนี่ย มันอยู่ในกระปุกเนี่ยมีพอจ่ายสบายๆนะครับเจรจาค่าเหนื่อยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เฉียดๆสองแสนเนี่ยคือสูงสุดของ liverpool ตอนนั้นเนี่ยเป็นซาร่าอยู่ที่สองแสนนะครับ แวร์เนอร์เนี่ย liverpool เนี่ย จะต้องจ่ายให้เนี่ย ก็ประมาณสักแสนแปดแสนเก้าอ่ะนะครับ ในการตกลงเนี่ยส่วนตัวนะระหว่าง liverpool กับแวร์เนอร์นะ แต่ปรากฏว่า จบซีซั่นมา liverpool เนี่ย เจอปัญหาก็คือโควิดเข้านะครับไม่รู้อนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ต่อรองขอซื้อในซีซั่นหน้าแล้วกันนะครับว่าซีซั่นนี้ไม่ไหวจ่ายไม่ไหวนะครับ แล้วถ้าซื้อเนี่ยเคสนี้เนี่ย เนื่องจากไลป์ซิกเขารู้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นซื้อเนี่ยขอเงินก้อนเลยห้าสิบล้าน ปรากฏว่า ห้าสิบล้านกับค่าเหนื่อยเนี่ยเฉียดเฉียดสองแสน liverpool จ่ายไม่ไหว ก็เลยยอม เชลซีก็เอาไปนะครับเชลซีเนี่ย ไปเจรจาใหม่เนี่ยเงื่อนไขที่จ่ายค่าเหนื่อยเนี่ยมากกว่า liverpool อีก คือตอนเจรจากับ liverpool เนี่ย ค่าเหนื่อยเนี่ยไม่เท่ากับที่เชลซีจ่ายตอนนี้นะ แล้ว จ่ายค่าตัวจ่ายเต็ม แล้วค่าเหนื่อยมากกว่าที่เจรจากับ liverpool แวร์เนอร์ก็เลยอยู่เชลซีนะครับ liverpool ก็ มา เลือกตัวเลือกรองนะครับก็คือดิโก้โชต้า สนนราคาสี่สิบสี่ล้านนะครับ จาก ห้าสิบล้านปอนด์สี่สิบสี่ล้านเนี่ยแบ่งจ่ายสี่งวด เท่านั้นไม่พอ ไอ้แบ่งจ่ายสี่งวดเนี่ยยังเอาเด็กไป turn ได้คนหนึ่งอีกเคียน่าฮูแวร์นะครับ ก็ลดได้ประมาณ เก้าล้านปอนด์โดยประมาณนะครับ ก็แบ่งจ่ายสี่งวดจ่ายค่าเหนื่อยดิโก้โชต้าเนี่ยที่ เก้าหมื่น ปอนด์ เนี่ยนะครับดิโก้โชต้าคุ้มไม่คุ้มคุ้ม โคตรคุ้มนะครับ เท่านั้นไม่พอนะครับในการขายนี่นะครับ ขายมามาดูซาโก้ไปตอนนั้นเนี่ย มามาดูซาโก้เนี่ย แหกคอกหลายครั้งแล้วนะแล้วก็ลามนะครับเล่นไม่รู้เรื่องนะครับ คล็อปรู้ว่าออกไม่ได้ขายขายเป็นยี่สิบเจ็ดล้านนะครับขายคริสเตียนเบนเตเก้ได้สามสิบสองล้านนะครับ ให้กับคริสตัลพาเลซ ขายโจอัลเลนนะครับนักเตะที่คิดว่าไม่ได้ใช้แน่ๆไปสิบเอ็ดล้านนะครับ จอร์ดอนไอฟ์ขายไปตั้งสิบห้าล้านณวันนี้จอร์ดอนไอฟ์เนี่ยนะครับไม่ไปอยู่ไหนแล้วนะครับ เลิกเล่นบอลไปแล้วมั้งนะครับ แฮร์รี่วิลสันเนี่ยขายไปประมาณฟูลแลมแล้วก็ไปสร้าง connection กับฟูลแลมอีกคือถึงไปได้ฟาบิโอคาร์วาโยมาครับ ขาย โดมินิกโซลังกี้ไปยี่สิบห้าล้านตอนนั้นแล้วก็ปล่อยแบรดสมิธเควินสจวตคีน่า ฮูแวร์ริอันวิลเซอร์เนี่ยรวมเบ็ดเสร็จเลยนี่ริอันวิลเซอร์เนี่ยขายไปประมาณสักยี่สิบล้าน ให้กับเชฟยูนะครับ เบ็ดเสร็จรวมนักเตะทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ พอๆกับค่าตัวของดิโก้โชต้า นะครับ นี่คือความเจ๋งนะครับเท่านั้นไม่พอเนี่ย มันยังมีความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นความเห็นใน Soccer Suck นะครับที่มีการสอบถามมาเกี่ยวกับ วีรกรรมของไมเคิล เอ็ดเวิร์ด ก็เลยมีคน ที่ใช้ username ว่า เฟกต้านะครับ เอ่อมันเป็นความเห็นที่ผมรู้สึกว่า คล้อยตามนะเห็นด้วยนะครับใน ซีซั่นที่ liverpool เนี่ยจบ โควต้า ยู ซี แอล ได้โดยใช้กองหลังดาวรุ่งสองตัวนะครับก็คือ นาธานีฟิลิปกับ ลิสวิลเลียม ตอนนั้นคงจะจำกันได้นะครับ liverpool เนี่ย เจอปัญหาเนี่ยเซนเตอร์ฮาฟเจ็บจนกระทั่งต้องไปมองหา ตัวที่สามารถเอาเข้ามาได้ในเดือนมกราเนี่ยเอาใครมาก็ได้ ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ย ไป ชาเก้นะครับไปคว้า คาบัก นะครับ คาบักของชาวเก้ตอนนั้นเนี่ยเอาไปเจรจาปรากฏว่า ถ้ายืม ยืมอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องพ่วงซื้อขาดด้วยนะครับ liverpool ก็เลยถอยกลับมาตั้งหลักเสร็จปั๊บ ก็ไปมองหาตัวเลือก ซึ่งใน list scout list มันมีอยู่แล้วนะครับเขาปรากฏว่า เบนเดวี่เนี่ยนะครับ ซึ่งเล่นอยู่ในแชมเปี้ยนชิพเนี่ยครับกำลังจะหมดสัญญาพอดีเลย liverpool เลยไปซื้อมาได้ถูกๆซื้อมาเสร็จปุ๊บพอได้เบนเดวี่เสร็จปุ๊บ อ้าวกลับไปคุยกับ ชาวเก้ใหม่นะครับว่า คาบักเนี่ย ขอยืมได้ไหมถ้าพอใจเนี่ย ไม่บังคับซื้อนะ ก็จะจ่ายค่าเช่าให้ หนึ่งจุดห้า ล้าน ชาวเก้เนี่ยเห็น แต้มต่อของตัวเองเนี่ย มัน ไม่เท่าเดิมแล้วเพราะ liverpool เนี่ยมีตัวเลือกในเซ็นเตอร์ฮาล์ฟก็คือเบนเดวี่แล้ว ก็เลยตัดสินใจ ยอมนะครับเพราะว่าไปบีบ liverpool บังคับซื้อไม่ได้แล้วที่สิบแปดล้านนะครับตอนนี้ก็ไปอยู่โน่นแล้วไปอยู่นอริชนะครับ ก็เลยได้แค่ค่ายืมไป หนึ่งจุดห้า ล้าน รวมเบ็ดเสร็จ liverpool เนี่ยได้นักเตะสองตัวมาปรากฏว่าเบนเดวีสเนี่ย ไม่ได้ลงสนามเลยตั้งแต่วันนั้นได้ลงแค่เกมอุ่นเครื่องเท่านั้นเองเกมเป็นทางการไม่ได้ลงเลยครับ liverpool เนี่ย จ่ายค่าเสียหายไป ค่าเบนเดวี่เนี่ยห้าแสนบวกกับ ค่ายืมของ คาบักเนี่ยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านบวกกับห้าแสนเป็นสองล้าน liverpool เนี่ยจ่ายแค่สองล้าน จากที่จะถูกบังคับจ่ายที่สิบแปดล้าน save ไปได้เท่าไหร่นะครับ เพราะไม่ถูกบังคับซื้อแล้ว นะครับ เบนเดวีสเนี่ยนะครับ รวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยยังไม่ได้ลงสนามให้ liverpool เลยตอนนี้เนี่ยทีมในลีกสกอตเนี่ยก็สนใจนะครับกำลังจะซื้อ liverpool ก็คงได้ขายได้กำไรนะครับเพราะ liverpool ซื้อขาดมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ เนี่ยนะครับ คือวิธีการสร้างอำนาจต่อรองกัน สุดยอดจริงๆเลยนะครับนี่คือหนึ่งในตำนานแล้วก็เป็นตำนานที่ถูกเล่าขานไปอีกนานนะครับสำหรับความเจ๋งของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนะครับ แม้ว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ด จะ จากไปแล้วนะครับเห็นว่าเชลซีเนี่ยสนใจมากนะครับ ผู้ที่ขึ้นมาสานต่อในหน้าที่ของ ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเพราะเป็น staff ที่อยู่ในทีมงานเดียวกันในการ recruit นักเตะนะครับในกลุ่มที่ ดึงนักเตะเข้ามาเนี่ยทำงานแล้วก็เรายังมี เอียนเกรแฮมนะครับเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลที่เป็นตัวสำคัญอย่างยิ่งนะครับ นี่คือ ความเป็นมาเป็นไป ของเอ็ดเวิร์ดนะครับ ผู้อำนวยการและตอนนี้เนี่ยผู้อำนวยการคนใหม่ของ liverpool เนี่ยนะครับ ก็ได้ก้าวขึ้นมาสานต่องานของ ไมเคิ่ล เอ็ดเวิร์ดเรียบร้อยแล้วครับดีนนูเยสนะครับก็เป็นฝีมือของ sport director คนใหม่ของ liverpool ก็เป็น staff เป็นทีมงานนะครับที่ทำงานร่วมกับ ไมเคิ่ล เอ็ดเวิร์ดมานะครับก็คือจูเลียนวอร์ดนะครับตอนนี้ก็มารับช่วงแล้วก็ ปิดดีลสำคัญสำคัญเนี่ย ดีลหลังๆเนี่ยนะครับก็เป็นจูเลียนวอร์ดทั้งนั้นนะครับ เรา มาดูกันนะครับว่าดูบุคลิก ดู character แล้วเนี่ยผมมองว่า จูเลียนวอร์ดเนี่ยนะครับจะเป็นกำลังสำคัญสำหรับสโมสร liverpool เนี่ยนะครับนานเลยนะครับ มันมีเหตุที่จะต้องไปนะครับ อยู่ถึงวันหนึ่งเนี่ยนะครับ มันก็ต้องจากลากันอยู่ดีนะครับแล้วก็ ไม่แน่ใจนะครับว่า ไมเคิ่ล เอ็ดเวิร์ดเนี่ยนะครับจะไป ทำงานให้กับสโมสรเชลซีหรือทีมในพรีเมียร์ลีกหรือเปล่าจริงๆเนี่ย sport director เก่งๆเนี่ยนะครับมีหลายคนนะครับของไบรตันก็เก่งนะครับแต่ว่าผมขอพูดถึงของฝั่ง liverpool ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ